สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา Internal Server Error นี่นะครับ หรือ 500 Internal Server Error นะครับ อันนี้เครื่องผมติดตั้ง Windows ใหม่นะครับ แล้วก็ลงเนี่ยครับ AppServ PHP MyAdmin พวก MySQL เนี่ยนะครับ ก็คือ AppServ ที่โหลดมามันชื่อ AppServ ก็พอลงเสร็จปั๊บว่าจะรันมาแก้ไขอะไรนิดหน่อยก็เจอนี่เลยครับ internal server error ปัญหาก็จากที่เคยเขียนบทความไว้นะครับ มันจะเป็นเพราะไฟล์เราไม่ได้เปิดใช้งานไฟล์พวกโหมด rewrite นะครับโหมด rewrite โหมด rewrite คืออะไร เดี๋ยวมาดู อันนี้ผมเปิดนี่นะครับ codefather.com นะครับ มันก็จะอยู่ในห้อง www codefather.com นี่นะครับ ไฟล์นี้นะครับ แล้วถ้าผมเอาไฟล์นี้ออกมันจะเป็นยังไงก๊อปออกเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มี มันจะหายไหมนะครับ ไม่มีไฟล์ไอ้อะไรล่ะ htta.ccess อะไรนะมันก็รันได้ปกตินะครับ แต่ rewrite URL ผมมันจะไม่ทำงานนะครับ พอดีผมทำโหมด rewrite rewrite คืออะไรก็เนี่ยครับ เราเมาส์ชี้ URL เราก็จะเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า rewrite URL เดี๋ยวผมเอาคืนมาเหมือนเดิม โอเคครับ ไฟล์ชื่อจุดนะครับ จุด htaccess คือถ้าไม่มีไฟล์นี้โปรแกรมเราโค้ดเราก็จะรันได้เหมือนเดิมนะครับผมเอาใส่คืนไป error ก็มาเหมือนเดิมนะครับปัญหาอาจจะไม่ได้เป็นเพราะลง Windows ใหม่นะครับแต่มันก็มีหลายๆเคสที่เจอกรณีนี้นะครับ อย่างเช่นเพื่อนให้โค้ดมาหรือไปดาวน์โหลดโค้ดมาจากเว็บอะไรครับ พอเรามาติดตั้ง และที่เครื่องเราไม่ได้เปิดให้ใช้งานในโหมด rewrite นะครับเนี่ย ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ไปหาศึกษาดูนะครับ วิธีการทำโหมด rewrite เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ลบออกแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ก็คือเราจะเปิดใช้งานโหมด rewrite ทำยังไงก็ค้นหาคำนี้เลยครับ internal server error อันนี้ผมใช้ Google Chrome นะครับ มันก็จะค้นหาอย่างนี้ได้เลย หรือใครใช้ IE หรือ Firefox อะไรก็อาจจะต้องก๊อปนิดนึงนะครับก๊อปมาวางใน Google แล้วก็search ดู อันนี้ก็จะเจอเว็บ บทความที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูครับ มันก็จะมีวิธีแก้ไขอยู่ข้างใน นี่ครับ ก็จะมาเจอหน้าอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหา internal server error ก็จะมี นี่ครับ วิธีแก้มันอยู่ตรงนี้ครับ ขั้นแรกเลยก็เปิดไฟล์นี้นะครับ httpd.conf โดยเข้า start โปรแกรม AppServ นะครับ start โปรแกรม AppServ แล้วก็ configuration server นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ Apache edit the httpd.conf นี่ครับ ก็คลิก ก็จะขึ้น Notepad แล้วก็มีโค้ดประมาณนี้นะครับ step แรกกันไป ทำยังไงต่อก็ค้นหาคำนี้โหลดโมดูล rewrite module นี่นะครับ Copy ไปเลย เราก็ก๊อปเอาตรงสีแดงนี้นะครับ Copy Copy แล้วก็ไปค้นหานะครับ ค้นหาที่ไฟล์นี้นะครับ edit ไฟล์ แล้วก็วางลงไปค้นหา โอเคครับ มันก็จะเจอนี่นะครับ ก็จะเจอบรรทัดนี้ แล้วก็เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงด้านหน้าออก แล้วเราก็เซฟไฟล์ แล้วก็restart Apache นะครับ รัวเลย เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออกนะครับ แล้วก็เซฟไฟล์ แล้วเราก็restart Apache restart Apache ทำยังไง ก็นี่นะครับ start โปรแกรม Apache ที่จริงเต็มๆมันก็จะมีอย่างนี้ครับ อันนี้ start restart จะอยู่ตรงนี้นะครับ Control Server by Service Apache Restart นะครับ Apache Restart โอเคครับ ทีนี้เราก็มา รันตรงนี้ดูจะหายไหม โอเคครับหายแล้วเรียบร้อย ก็คือ แก้ได้นะครับ มีอย่างที่ผมโพสต์ไว้ก็จะมีบางคนบอกว่า ทำตามแล้ว ยังไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร คือของผมก็เจอปัญหานี้ แล้วผมก็แก้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆ <laughs> ของคนอื่นเป็นอะไรนะครับก็เลย วิเคราะห์ให้ไม่ถูกเหมือนกันเพราะไม่เคยเจอ คือผมเจอแบบนี้แล้วมันก็แก้ได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ วิธีแก้ ครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ